สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องอีนางบานทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ ก็พบกันในวันนี้ก็วันที่ 30 กันยายนเนาะค่ะ วันนี้ก็อีนางบานมีแนวทางมาฝากแฟนๆช่องอีนางบานทุกๆท่านเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมเนาะค่ะ นำมาฝากก็เป็นสูตรคำนวณที่นางบานเคยลงไปแล้วในคลิปก่อนๆ ถ้าคนไหนเคยดูก็อาจจะจำได้เนาะค่ะ เป็นคลิปคำนวณบวกใส่กับเลขกำลังวันเนาะค่ะ ก็วันนี้นางบานมีแนวทางมาฝากก็มาดูไปพร้อมกันนะคะ สูตรคำนวณก็จะใช้หวย 3 ตัวที่ออกงวดที่แล้วเนาะค่ะ เอามาคำนวณว่าจะได้ตัวไหนในงวดที่จะมาถึงในงวดที่ 1 ตุลาคมเนาะค่ะ ก็งวดที่แล้วเนาะค่ะ หวยออก 935 บนออก 935 ล่างออก 90 เราก็จะใช้ 935 เป็นการตั้งคำนวณเนาะค่ะ ก็มาดูไปพร้อมๆกับอีนางบานเนาะค่ะ แฟนๆช่องอีนางบานทุกๆท่าน ชอบไม่ชอบหรือไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นางบานได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็มาดูกันเนาะค่ะว่าอีนางบานคำนวณออกมาแล้วจะได้เป็นตัวไหนเนาะค่ะ ก็มาดูมาชมกันค่ะ กล้องหน้าเนาะค่ะ อาจจะมันจะกลับเนาะค่ะ ถ้ายังไงก็แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็ไปเปรียบเทียบไปดูนะคะ เผื่อมีตัวไหนที่ชอบนะคะ หรือตัวไหนที่ตรงถูกใจกับตัวเราก็เอาไปลองเสี่ยงกันดู ก็คำนวณนะคะ วิธีคำนวณก็เหมือนเดิมนะคะ คำนวณ นี่เนาะค่ะ เป็นหวยที่ออกวันที่ 16 กันยางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ออก 935 935 เราก็ อันนี้ล่างมันออก 90 งวดที่ผ่านมา เราจะใช้ 935 ในการตั้ง เป็นการตั้งสูตรคำนวณเนาะค่ะ ก็เลยเขียนเลยนะคะ 935 935 เนี่ย เราเขียน 935 5 แล้วก็ 6 7 8 เขียนให้มันได้ 6 หลักเนาะค่ะ เขียนให้มันได้ 6 หลัก 9 3 5 ต่อไปก็เป็น 6 7 8 ต่อมาให้มาเริ่มแถวที่ 2 นะคะ เริ่มแถวที่ 2 8 แล้วก็ 9 0 1 2 3 4 ก็เรียงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่แถวสองครบหกหลักแล้วก็มาเริ่มแถวสาม 5 6 7 8 9 0 นี่เนาะค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเลขทั้งสามแถวก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ก็มาดูแถวที่สอง แถวที่สามเราตัดออกไปเนาะค่ะ แถวที่สามตัดออกไป แถวที่หนึ่งก็ตัดออกไป ให้มาดูแถวที่สอง สามตัวหน้านี่นะคะ นี่สูตรที่หาได้เราจะเน้นที่แถวที่สอง สามตัวด้านหน้า มันได้ 901 901 ตรงกลางนี่เนาะค่ะ 0 901 ตรงกลางจะเป็นตัวเด่น เด่นที่ศูนย์ งวดนี้เด่นที่ศูนย์ แต่ภายในสามตัวนี้ 901 เปอร์เซ็นต์มา มีโอกาสมาสูงนะคะ 901 ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งจะมีมาให้เห็นเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ได้ศูนย์เหมือนกัน งวดที่แล้วเด่นศูนย์ มันก็ออก 90 เนาะค่ะ งวดนี้ก็เด่นศูนย์เหมือนกันเนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่ศูนย์เหมือนกัน 901 901 เด่นที่ศูนย์ แล้วเรามาดูเนาะค่ะ เราจะมาจับใส่กันกับเลขกำลังวัน หวยงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้ก็หวยจะออกตรงกับวันศุกร์เนาะค่ะ ตรงกับวันศุกร์ ตรงกับวันศุกร์ นี่เนาะค่ะ เด่นศูนย์ เด่นศูนย์ หวยวันศุกร์เนาะค่ะ หวยวันศุกร์หลักศูนย์เนาะค่ะ นี่หลักศูนย์ วันศุกร์หลักศูนย์ก็จะมี 02 04 05 แล้วก็ 08 เนาะค่ะ ชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ หลักศูนย์วันศุกร์ หวยวันศุกร์นะคะ หลักศูนย์ก็จะมี 02 04 05 แล้วก็ 08 02 04 05 08 เนาะค่ะ นี่คือหลักศูนย์ หลักเก้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบหลักเก้า หลักเก้าวันศุกร์เนาะค่ะ หลักเก้าวันศุกร์ก็จะมี 92 94 96 แล้วก็ 97 เนาะค่ะ หลักเก้ามี 92 94 96 แล้วก็ 97 เนาะค่ะ หลักหนึ่งนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบหลักหนึ่ง หลักหนึ่งเลขวันศุกร์เนาะค่ะ หลักหนึ่งวันศุกร์ก็จะมี 10 11 14 แล้วก็ 15 10 11 14 แล้วก็ 15 อันนี้ตามความชอบส่วนบุคคลเนาะค่ะ หวยนี่มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง ใครชอบหลักไหนก็ไปเล่นตามที่นางบานลงให้นะคะ เป็นเลขกำลังวัน เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะ กำลังวันนี้เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงกันดูเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบตัวเลขที่นางบานนำมาฝากในวันนี้เนาะค่ะ เด่นศูนย์เนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่ศูนย์ งวดนี้เด่นที่ 0 ก็จะมี 02 04 05 08 เนี่ยเด่น 0 เราจะนับ 3 ตัวนี้แถวที่ 2 ตรงกลางนี่จะเป็นตัวเด่น บางทีถ้าตัวเด่นไม่มาก็จะมาตัวข้างหน้าเนี่ยทั้งข้างๆจะมา ถ้า 0 ไม่มา 9 ก็จะมา 1 ก็จะมาภายใน 3 ตัวนี้เนี่ย ไม่ตัวใดตัวหนึ่งมีมาให้เห็นแน่นอนเนาะค่ะ เพราะว่าทำดูแล้วไม่เคยหลุดเนาะค่ะนี่ ถ้า 0 ไม่มาก็มา 9 กับ 1 แต่งวดที่แล้วเด่น 0 ก็ 0 มาคือ 90 เนาะค่ะงวดที่แล้วนางบานคำนวณก็ได้ 0 เหมือนกัน มันเข้าที่ 90 งวดนี้ก็ได้ 0 อีกเนาะค่ะ เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะค่ะ ใครชอบตัวไหนก็เอาไปเลือกไปซื้อกันดู เอาไปลองลุ้นลองเสี่ยงกันดูเนาะค่ะ เผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันก็อีนางบานก็เน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ แนวทางในการนำตัวเลขไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน แต่เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เพื่อในการที่เราซื้อไม่ต้องซื้อเยอะ ไม่ต้องซื้อมาก ใครชอบหลักศูนย์ก็เล่นแค่นี้มีแค่ 4 ตัวเนาะค่ะ หลักศูนย์ก็มี 02 04 05 แล้วก็ 08 ถ้าใครชอบหลัก 9 ก็จะมี 92 94 96 97 หลักหนึ่งก็จะมี 10 11 14 15 ภายใน 3 ตัวนี้ไม่ตัวใดตัวหนึ่งมีมาให้เห็นเนาะค่ะ แต่เด่นที่ 0 นะคะ งวดนี้เด่นที่ 0 เด่นที่ 0 ก็จะมี 02 04 05 08 ตัวเลขมีแค่ 4 ตัวเล่นไม่เยอะหางเนาะค่ะ เลขเราซื้อเป็นซื้อตามกำลังวันเนาะค่ะ เข้าก็เกือบทุกงวดเนาะค่ะ ก็ไม่เข้าอย่างมากก็แค่งวดหนึ่งงวดต่อมามันก็จะเข้าเหมือนเดิมอย่างงวดที่แล้วก็เข้า 90 แล้วงวดที่ผ่านมามันก็เข้า มันเด่นที่ 9 มันก็ออก 79 งวดนี้นางบานก็คำนวณได้ 0 อีกเช่นเคย มันมี 02 04 05 08 หวยวันศุกร์นี่นะคะ เป็นตารางเทียบตารางกำลังวันเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ยเด่นที่ 0 เนี่ย สมมุติเนาะค่ะ นางบานคำนวณได้ของงวดนี้เด่นที่ 0 เด่นที่ 0 เรามาดูวันศุกร์ หวยวันศุกร์หลักศูนย์ก็จะมี 02 04 05 08 ใครชอบหลัก 9 เนาะค่ะ ถ้าใครมั่นใจว่าหวยจะมีตัวไหนก็ inbox สอบถามมาอีนางบานก็ได้นะคะ สมมติใครชอบหลักไหนนางบานจะมาเทียบตารางให้ดูว่าวันศุกร์หวยออกวันศุกร์หลักไหนมีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ ถ้าใครชอบหลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 แบบนี้ถ้าใครชอบก็ลองเดี๋ยวลองทักมาดูเดี๋ยวนางบานจะบอกเพื่อเป็นแนวทางไปลุ้น ตัวเลขมันไม่เยอะมันมีแค่ 4 ตัวในแต่ละหลักมันจะมีแค่ 4 ตัวเราลุ้นไม่เยอะซื้อ 4 ตัวไปกลับก็แค่ 8 หาง ลงทุนเราลงทุนไม่ต้องไปซื้อเยอะนะคะ อันนี้คือมันจะเข้าเลย เป็นตารางกันวันนี้นางบานได้มานานมากแล้วนะคะ กระดาษแผ่นนี้ เข้าเกือบทุกงวดนะคะ งวดที่แล้วมาเต็มๆ เลยเนาะค่ะ นี่วันศุกร์ หลักศูนย์มี 02 04 05 08 หลักเก้าเนาะค่ะ เนี่ย หลักเก้า เก้า ตารางวันศุกร์เนี่ย ปึ๊บ นี่เรามาเทียบวันศุกร์ปึ๊บ หลักเก้าก็จะมี 95 94 96 97 มีแค่สี่ตัวแค่นี้เนาะค่ะ บางงวดเข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ บางงวดคือเข้าตรงๆ เราไม่ต้องกลับ แต่ก็กลับดูเนาะค่ะ กลับเอาไว้ ซื้อไว้กันไว้เนาะค่ะ ถ้าใครชอบเลขวิ่ง หรือชอบวิ่งชอบรูดก็ วิ่งที่ศูนย์รูดศูนย์ วิ่งศูนย์รูดศูนย์ ใครชอบหลักเก้าก็เอาไปวิ่งเก้ารูดเก้า ตัวเลขมีแค่นี้นะคะ มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง แค่นี้เนาะค่ะ ก็เลขพี่ชายเนาะค่ะ พี่ชาย ตัวเลขพี่ชาย พี่ชายมั่นใจว่างวดนี้มีเก้า งวดนี้มีเก้า อีนางบานก็จะมาใส่เก้า ก็อีนางบานหลักเก้า ก็อีนางบานก็จะมี 92 94 96 97 งวดนี้พี่ชาย งวดที่แล้วพี่ชายบอกห้าตัวเดียว ก็มา 35 เนาะค่ะ งวดนี้พี่ชายบอกเก้า บอกเก้ามา 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้าเนาะค่ะ เก้า 100 เปอร์เซ็นต์ นางบานก็จะนี่ 92 94 96 97 แล้วมันตรงกับคำนวณ สูตรคำนวณมีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่ง ก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูเนาะค่ะ เผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันเนาะค่ะ แคปไว้ดูเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปลองทำดูเนาะค่ะ ลองทำดู เป็นสูตรคำนวณง่ายๆ เนาะค่ะ ไม่ค่อยหลุดเนาะค่ะ สูตรนี้ คนไหนชอบเลขวิ่งเลขเล่นเลขวิ่งเลขชอบรูดนี่ เอาไปลุ้นได้เลยเนาะค่ะ ไปลุ้นไปเล่นกันเลย ไม่ค่อยหลุดเนาะค่ะ สูตรคำนวณสูตรนี้เนาะค่ะ ลองเอาไปทำกันดู ก็นางบานอธิบาย ถ้าไม่ละเอียดหรือสงสัยยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะค่ะ หรือแฟนๆ นางบานท่านใดเนาะค่ะ ชอบตัวเลขหลักอื่นที่ตรงกับวันศุกร์ก็ถามนางบานได้เนาะค่ะ นางบานจะเอาไปลงในคอมเมนต์ ไปลงในความคิดเห็นให้ดู แสดงความคิดเห็นเข้ามานางบานจะตอบให้เนาะค่ะ ถ้าคนไหนชอบหลักอื่นที่ไม่ใช่สูตรคำนวณที่นางบานคำนวณได้เนาะค่ะ นางบานคำนวณได้เก้า ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง แค่นี้เนาะค่ะ ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูเนาะค่ะ เนี่ย แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมเนาะค่ะ ก็เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดู ก็สำหรับแฟนๆ ท่านใดก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นางบานด้วยเนาะค่ะ ก็นานๆ ได้ทำคลิปหนึ่งก็ยังดีเนาะค่ะ ดีกว่าห่างหายไปเลยก็แวะมาทักทายแฟนๆช่องอีนางบานทุกๆท่านเนาะค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลาก็ ฝากไว้พิจารณาดูกันเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากัน ก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูเนาะค่ะ ก็ยังไงก็ นางบานก็ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะค่ะ ก็ขอให้แฟนๆช่องอีนางบานทุกๆท่านเนาะค่ะ จงมีโชคมีลาภเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยไปด้วยกันทุกๆคนเนาะค่ะ ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ